สวัสดีครับลูกเกษตรนะครับสองพันยี่สิบครับวันนี้ ผมพามาชมนะครับ นาหว่านแห้งนะครับนาหว่านแห้งของเราที่เราได้หว่านไว้นะครับตอนนี้นะครับต้นข้าวของเราได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า นิ้วแล้วนะครับ สี่ถึงห้า นิ้วแล้วนะครับนี่ครับ เป็นนาหว่านแห้งนะครับเป็นนาหว่านแห้ง วันนี้ก็จะมาดูเรื่องของอ ความถี่ความห่างนะครับที่เราได้ กะไว้นะครับว่า หนึ่งไร่นะครับต่อเม็ดพันธุ์ข้าวนะครับสิบกิโลนะครับสิบกิโล ความถี่ความห่างของเขานะครับที่เขาได้งอกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับถี่มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ วันนี้ก็มาดูเลยว่า พอดีนะครับพอดีนะครับความถี่ความห่างพอดีนะครับ เกิด หรือว่าการงอกของเขาก็สวยนะครับก็สวย นะครับงอกดีมากนะครับงอกดีมากเม็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เม็ดพันธุ์ข้าวที่เราได้นำมาหว่านนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก ความสูงของต้นข้าวก็ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับสองอาทิตย์แล้วที่ผมมาหว่านนะครับสองอาทิตย์แล้วนะครับนี่ สองอาทิตย์อ่า ตอนนี้อ่าต้นข้าวนะครับต้นข้าวกำลังเขียวเลยเพราะว่า อ่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานหลังจากที่เราหว่านไปนะครับเราหว่านไปก็ มีฝน ตกมานะครับช่วงที่เราหว่านเสร็จนะครับก็ทำให้เม็ดข้าวงอกนะครับเม็ดข้าวงอก แล้วก็ ขาดช่วงไปนะครับฝนไม่ตก ขาดช่วงไปประมาณสัก สี่ สี่ถึงห้าวันนะครับสี่ถึงห้าวันก็ ทำให้ ดินเริ่มแห้งนะครับดินเริ่มแห้งนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับฝนได้ตกลงมาใส่ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ ต้นข้าวของเราที่ ขาดน้ำนะครับขาดน้ำมา สี่ถึงห้าวันก็ได้น้ำนะครับเขียวนะครับเขียวสวยเลยนะครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ก็มา มาเกี่ยวหญ้าให้วัวเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกๆวันนะครับก็เลยแวะมานะครับ แวะมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ นาหว่านแห้งของเรานะครับตอนนี้ได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะครับสองอาทิตย์แล้ว มาดูกันว่าต้นข้าวของเราได้ขนาดไหนแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต้นหญ้านะครับต้นหญ้าก็จะขึ้นแซมนะครับขึ้นแซมขึ้นมานะครับดูปะปลายเหมือนกันมีเหมือนกันนะครับขณะที่เราได้คุมหญ้านะครับหลังจากที่เราหว่านก็ยังมีต้นหญ้านะครับขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่คุมหญ้านะครับถ้าเราไม่คุมหญ้าช่วงที่เราหว่านเสร็จนะครับต้นหญ้าเขาก็จะขึ้น มาพร้อมต้นข้าวเลยนะครับก็ ขนาดความสูงของต้นหญ้ากับต้นข้าวก็เท่ากันเลยนะครับแต่เราคุมหญ้านะครับเราคุมหญ้าต้นหญ้าก็เลยจะขึ้นช้ากว่าต้นข้าวนะครับนี่ ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่จะขึ้นช้านะครับแต่จะขึ้นช้านี่ ก็ประมาณนี้ครับ การคุมหญ้าหลังหว่านกับการที่เราไม่คุมหญ้านะครับ ความแตกต่างของเขาก็คือ หญ้าจะขึ้นช้ากว่าต้นข้าวแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ทำนาหว่านแห้งนะครับ หว่านเสร็จอยากจะคุมหญ้า ฉีดหญ้าฉีดยาคุมหญ้าก็ได้ไม่ฉีดก็ได้ครับเพราะว่า ความแตกต่างก็มีแค่นี้เองนะครับต้นหญ้าจะขึ้นช้ากว่าต้นข้าวแค่นี้เองนะครับถามว่าขึ้นไหมขึ้นนะครับขึ้น อ่าขึ้นต้นหญ้าก็ขึ้นปกติครับ แต่เขาจะขึ้นช้าแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ต้นข้าวนะครับต้นข้าวได้สี่ถึงห้านิ้วแล้วนะครับต้นหญ้าก็ประมาณนี้ นะครับต้นหญ้าก็ประมาณนี้ นะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือต้นหญ้านะครับอันนี้คือต้นหญ้าอันนี้คือต้นข้าวนะครับ อ่า แตกต่างกันแค่ตรงนี้เองนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ ประหยัดนะครับประหยัดเวลาหว่านข้าวเสร็จไม่อยากคุมหญ้านะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับเอาไว้ให้ต้นข้าวได้ประมาณสัก หนึ่งคืบนะครับหรือหนึ่งคืบกว่าๆค่อยฆ่าหญ้านะครับก็ได้นะครับก็ได้นะครับก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ นี่เราก็จะประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งประหยัดไปอีก นิดนึงนะครับ นะฮะ ปีนี้ผมใช้โดรนนะครับใช้โดรนแล้วก็ ใช้ยาคุมหญ้านะครับเนี่ยเราก็เสียค่าใช้จ่ายทั้งสองอย่างนะครับในจะซื้อยานะครับซื้อยาคุมหญ้าฆ่าหญ้าแล้วก็ใช้โดรนมามาอ่า มาเป็นตัวพ่นนะครับเป็นตัวพ่นถ้าเราจะตัดตรงนี้ออกก็ได้ครับจะตัดตรงค่าใช้จ่ายตรงนี้ออกก็ได้เดี๋ยวให้รอต้นข้าว ความสูงประมาณสักคืบกว่าๆเราค่อยมาคุมหญ้าหรือฆ่าหญ้าก็ได้ครับก็ได้ อ่าก็จะ ประหยัดไปอีกนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ อ่า นาที่อยู่ตรงนี้นะครับมีอยู่สามเจ้านะครับมีอยู่สามเจ้าก็เลย รวม ความคิดเห็นกันแล้วก็คือคุมคุมหญ้าไปเลยอะไรเงี้ยครับคุมหญ้าไปเลย อ่า เพราะว่า โดนนะครับได้เสียเวลามาแล้วเขาก็อยาก อยากได้จำนวน ไร่เพิ่มนะครับเราก็เลยตัดสินใจ พ่นก็พ่นคุมก็คุมอะไร ถ้าถ้าเกิดว่า เราไม่อยากคุมนะครับหลังหว่านหรือว่าไม่อยากฆ่าหญ้าหลังหว่านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราให้ความยาวของต้นข้าวประมาณสัก คืบกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาฆ่าหญ้า ทีเดียวเลยก็ได้นะครับก็ประหยัดนะครับ นี่ประมาณนี้ความแตกต่างนะครับหลังจากที่ คุมหญ้ากับไม่คุมหญ้านะครับหลังหว่านนะครับมีแตกต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนหญ้าก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับขึ้นเหมือนเดิมขึ้นช้าขึ้นเร็วแค่นั้นเองนะครับ นี่สำหรับที่ใครที่ ทำนาหว่านแห้งนะครับก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เดี๋ยว ส่วนนาหว่านตมนะครับส่วนนาหว่านตมก็ เรื่องหญ้านะครับเรื่องหญ้าจะเอาง่ายกว่านะครับเรื่องหญ้าจะเอาง่ายกว่าแต่ว่าถ้า จะทำนาหว่านตมนะครับเราต้อง ใช้รถไถนะครับรถไถปั่น นะครับรถไถปั่นตีดินให้เป็นตมนะครับเราถึงจะหว่านได้ นะครับ ส่วนเรื่องหญ้านะครับเรื่องหญ้าก็ เอาง่ายนะครับเอาง่ายเพราะว่าหญ้าที่เกิดอยู่ในนานะครับเรา ตีดินให้เป็นตมแล้ว เขาจะขึ้นเขาจะขึ้นช้านะครับขึ้นช้า กว่าต้นข้าวนะครับต้นข้าว นี่ก็ทำให้เอา เอาหญ้าง่ายกว่านะครับ ลักษณะก็เหมือนกันครับพอต้นข้าวขึ้นได้ประมาณสัก อ่า คืบกว่าๆนะครับคืบกว่าๆก็จะมี ต้นหญ้าแซมขึ้นมานะครับนาหว่านตมนะครับก็ นาที่มีน้ำนะครับเราก็ฉีดพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ รอประมาณสักวันสองวันนะครับเราก็เอาน้ำใส่ได้เลยนะครับเราก็เอาน้ำใส่ได้เลย ก็คือข้อดีของ นาหว่านตมก็คือ ถ้า เราพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วปล่อยให้ต้นหญ้าเฉานะครับสักวันสองวันเราก็เอาน้ำใส่หญ้าเขาก็จะไม่ขึ้นแล้วครับ เอาง่ายครับเอาง่ายเอาง่ายกว่านาหว่านแห้งนะครับ ทำง่ายกว่านะครับนาหว่านแห้ง ถ้าเกิดว่า ขึ้นก็ขึ้นน้อย สำหรับต้นหญ้าที่หรือว่าต้นพืชที่เขาอยู่ในน้ำครับเขาจะแซมขึ้นมาก็ขึ้นน้อยครับขึ้นน้อย อ่าวิธีการจัดการก็ง่ายกว่านะครับ นาหว่านแห้งก็เกิดว่า อ่าอย่างลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยว ต้นข้าวนะครับต้นข้าวสูงประมาณสักคืบกว่า เดี๋ยวผมจะมาฆ่าหญ้านะครับ ฆ่าหญ้าเสร็จ ถ้าผมไม่มีน้ำใส่ ถ้าผมไม่มีน้ำใส่ต้นหญ้าเขาก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม เขาจะตายเขาจะโดนหญ้าเขาจะตายเฉพาะ อ่าส่วนที่เขาโดนหญ้าเออส่วนที่เขาโดนยาฆ่าหญ้าแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ ครับผมเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ ถ้าเกิดว่า อ่าเรามีน้ำเรามีแหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่าแหล่งน้ำเขื่อน เราฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าเสร็จนะครับปล่อยให้เขาเฉาสักสองวันนะครับเดี๋ยวเราก็เอาน้ำใส่ อันนี้ก็ เหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับ อ่าหน้าหวานตมเหมือนกันหญ้าเขาก็จะ ไม่ขึ้น นะครับขึ้นเฉพาะหญ้าที่เขาอยู่ในน้ำ นะครับก็เป็นส่วนน้อยเหมือนกันนะครับก็เป็นส่วนน้อยเหมือนกันนี่ครับ นี่การเอาหญ้านะครับการเอาหญ้านี่ นี่ อันนี้ เรา นี่ครับต้นข้าวเขาได้ห้านิ้วแล้วต้นหญ้าก็ ขึ้นมานิดหน่อยครับขึ้นมานิดหน่อย นี่ ลักษณะนะครับลักษณะหญ้าขึ้นเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่เราว่าเราจะ คุมหญ้า หลังการหว่านแค่นั้นเองถ้าเราคุมก็คุมนะครับถ้าเราไม่อยากคุมเราอยากประหยัดก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็ มารอฆ่าหญ้าช่วงที่ต้นข้าวสูงประมาณสักคืบกว่าๆก็ได้ครับคืบกว่าๆก็ได้ เดี๋ยวผม อันนี้ผมคุมแล้วนะครับผมคุมแล้วอ่าผมคุมแล้วเดี๋ยวผมจะให้รอให้ต้นข้าวสูงประมาณสัก คืบกว่าๆเดี๋ยวผมก็จะมาฆ่าหญ้านะครับมาฆ่าหญ้าเดี๋ยว ช่วงที่เราฆ่าหญ้านะครับวันสองวันเดี๋ยวเราก็มาเดิน ระบบน้ำไว้นะครับมาต่อท่อต่ออะไรไว้พอเรา ฉีดพ่น ยาฆ่าหญ้าเสร็จนะครับเราปล่อยให้หญ้าเฉาสักประมาณสักสองวันนะครับสองวัน เดี๋ยวเราก็เปิดน้ำใส่เลยนะครับเปิดน้ำใส่เลยนะครับนี่ วิธีการแก้ปัญหาเรื่องหญ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องเข้าสวนเอ่อลูกเกษตรนะครับลูกเกษตรสองพันยี่สิบก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ